ปาดลวกข้าวปุ้นไว้ เบ้อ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 
ถุงหนึ่งเลย
กิโลหนึ่งเลยนะ
แม่น
ถุงหนึ่งแม่นกิโลบ่
แม่น
โอ้ยแม่ใหญ่นี่เอาถ้วยน้อยห้องไว้ บ่เห็นถ้วยเด้นี่ บักเขือเทศ
ลวกแซ่บๆ นะคะ
หัวโคลาบี แครอท มือสับ
มือโป มือเพชรค่ะ
สับไป
ได้พูดได้ก่อน
สองรอบ
ใส่น้ำตาล ใส่บักนาว ใส่หลายแต่เปียกบักนาวล่ะเจ้า ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว น้ำปลา
มีเจ้านี่เจ้าเดียวแซ่บที่สุดทั้งกะลี คันบ่มีแม่ค้าคนนี้เลยสิเป็นนำไปกินไส
มา มาซิม
นำไปกินอันนี้ก่อน
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
เหมารถ โอ้ หอม หอมพี่โพด คือหอมแต่ว่าหอมน้ำตาลปี๊บบ่ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ให้มันละลายก่อน เอาซิม เอาซิมก่อนจังเอาของใส่ จังมันแซ่บ
ใส่หัวโคลาบีลงไปบัดเนี่ย
น้ำอีหยังมาแซ่บแท้ น้ำปลาร้าไหม
แม่นเพิ่นใส่ผงนัวหลายบ่ มันเลยแซ่บ
เพราะปลาร้าน้องพรนี่ก็น่าแซ่บนำนะ
โฆษณาให้พร้อม
โฆษณา
ปลาร้าน้องพร
จักว่าสิได้นำเพิ่นเท่าใดติ ค่าโฆษณาติ
แซ่บแซ่บ
ออกเฟซผู้ใดเนี่ย ออกทางอากาศเลย ของแม่ค้าน้องพร
เดี๋ยวต้องเอาค่าโฆษณามาให้ข่อยค่ะ บอกแล้ว น้องอื่นไม่มี มีแต่น้องพร
มากหลายน้องพร
ที่หยังว่าพ่อล่ะ
ตำหัวโคลาบี ใส่บักแครอท สูตรเก่า เออ
สูตรบ่เหลือ
น้ำลายไหล
สูตรเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย
แม่ค้าบอกว่าสูตรเก่าสูตรเดิม เพิ่มเติมความอร่อยว่าซั่น เพิ่มเติมคือความอร่อย ว้าย ปันยอดเจดีย์
คนลงกันบ่
ส้มตำ มีแกงไตปลานำจ้ะ แกงไตปลาแซ่บแซ่บ อันนี้อย่างนี้ต้มจืด ขนมจีน ขนมจีนถุงหนึ่ง อยู่มุมนี้งามว่ะ กนกวรรณ เงยหน้าแน่กนกวรรณ
ให้กินเงยหน้า
เอากินเงยหน้าเบิ่งก่อนลางเทื่อ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ว่าซั่นว่า โอ้ย เอ้า กินซะซั่นน่ะ
กินซาวขนมจีน ข้าวปุ้นซาว ฮังการีก็ได้กินข้าวปุ้นซาวเด้อพี่น้อง
เมนูนี่ยังแซ่บอยู่แม่นบ่
อร่อย
กินไปหลายมื้อแล้ว ข้าวปุ้น
มันบ่หมด
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ยังย้อนกลับมาหามันอีก คุณนาย คุณนายนี่กินอีหยังเนี่ย
ยายเอ้ย เอ้ยว่าเอาเอ้ย อุญะ อุญุอัญญะ
บ่ได้อุญุอัญญะเด้ล่ะ
อุญุอัญญะ
บ่ บ่ได้อุญุอัญญะ จำแลมอยู่ อันนี้กินอัน ตำหัวโคลาบี ตำหัวโคลาบี
อุญุอัญญะ ฮอทดอก
อีหยัง กินทั้งขนมเส้น กินทั้งบักเขือเทศ
จะแปลว่าหยังติ
เออ แต่แม่นกินคือเขาหลายเถอะ โอ๊ย บ่พาดพิง
ของอร่อย
ตำส้ม หัวโคลาบีก็กรอบ
จังหกส้มตำเนี่ย
บ้า
กินผักก็เป็นตาแซ่บ
น้องว่านกินเป็นตาแซ่บ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
รอบสองนะคะ กินส้มตำ รอบนั้นกินขนมจีนไปแล้ว จั่วจั่ว เสื้อนัว ชะแนะ
จักอีหยัง ชัวนัวชะแนะ
ลูกเบลเลย
มาเด้อพี่น้อง ตำหัวโคลบี แซ่บบ่หมวย
แซ่บ
แซ่บแม่นบ่ ผู้ใดตำ หมวยตำ ฮ่าฮ่าฮ่า
ตำเองกินเองนักเลงพอ ว้ายเผ็ด
ตำแซ่บบ่หมวย แซ่บว่าติ ผู้ใดตำ ให้ฮู้ซะมั่ง กินขนมเส้น
มันเกินอื่นเลยนะ
เป็นไงเนี่ย
เออ ก็มองเป็นแบบใจกัน
โอ้ย
กินข้าวปุ้นแล้วจานหนึ่ง ข้าวปุ้นซ้ำน้ำปลาร้าแล้วจานหนึ่ง อันนี้กินส้มตำ
ยังไม่กินของเขา
ยังไม่อยากของเขา
ทำท่าว่าเคยกินขนมเส้นพุ้นดิ อุ้ย ฉลาดเลยเนาะ
เอ้า ก็น้ำ
โอ้ย
น้ำบ่ได้คือมื้อเช้า
อ้าว
โอ้ย
มันเช้าแล้ว
บ่ทันเขาแล้ว
เจ้าบ่ทันเพิ่นหรอก
จะไปเช้าเลย
ขนมเส้น
แซ่บเหมือนเดิม
ตำหัวโคลบีก็แซ่บๆ ยังวะ
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น คนย่านอ้วนบ่ออกมา ไม่ได้แซ่บกับเขา อาจจะกินหมูห่อผักคุณ มื้อนี้เฮ็ดงานทั้งมื้อ ทั้งมื้อ มื้อนี้ ผู้ใดยอดย้อนจักคน
เอ้ย เห็นกระดาษไหม ร้านมันสะอาดสะอาดสะอาด
มื้อนี้บ่มีลนไฟ
มันสะอาดอีหยัง มันสะอาดสะอาดคักแท้เนาะ
จน 6 โมง
มุมแต่มุมมัน
มาตนบอกอยากกลับบ้านแล้ว
เหรอ
มันเบาได้
เหรอ
อยากกลับบ้านแล้วก็ 6 โมง กัดอีหยัง เออ เปรี้ยวดีสมเด้อ จำมาไว้เด้อ เบิ่งน้องเป็นตัวอย่าง แต่ก่อนน้องก็เป็นจังซั่นนั่นแหละ
เอื้อเสียดายน้องน้อยบ่ให้เอา
กัดขวบ
ตำส้มมันสิเสีย ฉันก็เลยเสียดายตัวเนี่ย
นี่ก็ไปทำอะไร ทำน้อย
อุ่นแก้เลย
เรากินเช้าอันนี้แล้ว
เอาใส่กระป๋องไว้เด้อ เอามันเหลือนะ
จุ๊บใส่กระป๋องไว้ให้น้องอยู่แล้ว พอยามมื้อเช้าเอื้อยเห็นบ่ เห็นมันบ่เหลือจังมื้อเช้าอ่ะ ห้ามลืม
ฮะ
ห้ามลืมเนาะ
ก็เป็นหนึ่งงั้นเป็นเช้า มาที่สอง แป๊บนึงเด้อ
มันเผ็ดอยู่อ่ะ
เผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดหลาย
อ้าว อีพอดคือซื้ออะซื้อ
โอ้โห เด้อว่าเพิ่นเป็นผู้เก่ง
เอ้ย กินเผ็ดบ่ได้
กินบ่ได้หน่อย
แต่ว่าซื้อบ่ซื้อบ่แม่นพี่พศ
แม่นว่ะ
เนี่ยเริ่มกินเผ็ดนำพวกน้องได้แล้ว มาใหม่ๆ ยังกินบ่ได้ครับ
อะซื้ออะซื้อน่ะพี่พศ
เราซื้อกันอะไร กินเบิดบ่ได้ดอก
เมื่อคืนนี่น้องจะว่าได้อันนั้นให้เอื้อย กะปิกับอันนี้นึงละสองอย่างนะ ได้ไปเอาถั่วดินมาให้เอื้อย ได้ไปเอาขนมมาให้เอื้อย เอื้อยเผ็ดหลาย
กินหยัง
นี่ดิ อันนี้ก็แก้วกะปิมาขึ้นเลยดิ
คลิปที่ลงไปคลิปเนี่ยกดหลายๆ แอปเปิ้ลมาแล้ว ไอ้กินแอปเปิ้ล กินต้นแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
โอ๊ย อย่าให้แม่ยายพดไปใส่น้ำจ่อข้าพ่อใต้แท้
พอแล้วเหรออ้อ
พอแล้วล่ะ ถามนี้ถาม
อ๋อ
ไม่ไปเปลี่ยนหา ไม่เปลี่ยนว่า อับหอพักใดว่าได้เลยติ
เออ
มันไกลไปได้มันบ่ติ
มื้ออื่นบ่ได้เปกได้หมดล่ะ หาเงินซื้อ
มื้ออื่นหาเงินซื้ออันนี้ก่อน
หาเงินซื้อเหล้า
หาเงินซื้อเหล้าก่อน
ปลาลิงกาเบิดจ้ะ
กินอันนั้นดิ
ปลาลิงกามาลอง ดองยา
ดองยาเมิด ดองยาเมิด
โอ๊ย หมู่ไปเบิดละ